ผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นความผิดพลาดในแบบที่คือโทษทุกคนได้เลยซึ่งอยู่ที่ทำเนียบโทษทั้งนายกโทษทั้งทีมงานโทษทั้งรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องโทษทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นที่ปรึกษาระดับสูงๆ issue ก็คือว่าการที่มีเหตุการณ์แล้วเป็นข่าวตั้งแต่ 29 และ 30 พฤษภาคมเนี่ยถ้าเป็นนายกปกติคนอื่นไม่ว่าจะในประเทศใดก็ตามวันถัดไปเนี่ยบินลงตรวจแล้วคือวันนี้ที่ลงพื้นที่เนี่ยช้าไป 20 วัน ผมไม่ได้มาบอกให้คุณแพทองธารออกนะฮะเพราะว่าพูดตามตรงเอาจริงๆนะมันไม่ใช่หน้าที่ผมที่มานั่งไล่นายกคนไหนออกผมรู้สึกว่าหลายคนที่ทำงานแล้วบกพร่องเนี่ยคุณก็แค่ทำให้มันดีขึ้นก็จบคือการสร้างสิ่งที่เป็นกำลังใจชัดต่อหน้าสาธารณชนชัดต่อผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วก็เป็นการส่งสัญญาณไปถึงอีกฝ่ายอย่างชัดเจนมันเป็นสิ่งที่ต้องทำตั้งแต่วันแรกไม่มีอะไรมากเลยอีเวนต์วันนี้มันกลายเป็นโชว์ และที่ผมพูดอธิบายเมื่อกี้นี้ไม่ใช่มาตรฐานในการทำงานของนายกที่เก่งอะไรนะฮะที่อธิบายคือมาตรฐานแบบขั้นต่ำนะฮะธรรมดานะฮะแบบที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะผมคิดว่ามันมาถึงจุดที่เราเจอ normalization ของนักการเมืองซึ่งคุณภาพต่ำ ในขณะที่มีปฏิกิริยาตอบโต้จากแต่ละฝ่ายรวมไปถึงการรวมมวลชนกันในการเริ่มเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลคุณแพทองธารเนี่ยมีบทวิเคราะห์นะครับ4ความผิดพลาดทางการเมืองและการทูตของแพทองธารปมคลิปเสียงหลุดสนทนากับฮุนเซน BBC ไทยก็สรุปมานะครับสั้นๆง่ายๆเลยก็คือว่าข้อที่1มันเป็นดาบสองคมที่ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเจรจานะครับโอเคอันนี้ชัดเจนข้อที่2การโทรคุยโดยใช้โทรศัพท์ส่วนตัวอันนี้ก็เป็นปัญหานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พงษ์พิสุทธิ์บุษบารัตน์นะครับภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยบอกว่าขั้นตอนพื้นฐานสำหรับการพูดผ่านทางโทรศัพท์หรือการทูตสายตรงเนี่ยก็คือต้องใช้โทรศัพท์ของรัฐหรือหากจะใช้โทรศัพท์มือถือก็ต้องเป็นอุปกรณ์ของราชการซึ่งได้รับการควบคุมดูแลและต้องมีคนที่สามารถยกหูฟังจากคนละห้องหรือคนละพื้นที่กับบริเวณที่ผู้นำพูดคุยอยู่ได้เพื่อที่จะดูความเคลื่อนไหวหรือแนะนำผู้นำได้การใช้โทรศัพท์ส่วนตัวมันเสี่ยงต่อความมั่นคงมากดังนั้นในฐานะเป็นตัวแทนรัฐควรที่จะตระหนักเรื่องพวกนี้มันถึงมีขั้นตอนต่อการทำทูตสายตรงเช่นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยปัจจุบันควรจะมีความตระหนักรู้ด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ด้วยนี่เป็นคำเตือนที่เอาจริงๆแล้วรัฐบาลทรัมป์ก็โดนเตือนอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าชอบละเมิดโปรโตคอลนี้อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องนะครับถ้าคุณดูโอบามาใน Oval Office นะครับใช้ล่ามกัมพูชาฝ่ายเดียวนะฮะคือตกลงใช้พี่ฮวดเนี่ยแหละฮะพี่ฮวดซึ่งอยู่ในรายงานของอัลจาซีราที่ผมได้พูดถึงโดยที่ไม่มีล่ามฝ่ายไทยการที่ใช้ล่ามที่เหมือนกับว่าไว้วางใจได้แต่ว่าเป็นคนของอีกฝ่ายเนี่ยก็คือพลาดท่าแล้วล่ามเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากนะเอาจริงแล้วเนี่ยถ้าผมเป็นนักการเมืองนะผมจะไม่พูดภาษาอังกฤษกับคนต่างชาติเลยยกเว้นซะว่าคุณวิงวอนจริงๆคือการพูดภาษาตัวเองแล้วก็ใช้ล่ามแล้วต้องเอาล่ามที่ช่วยสร้างความได้เปรียบให้กับคุณเนี่ยซึ่งต้องเป็นคนไทยซึ่งเป็นล่ามให้โดยที่ไม่ใช่เป็นคนซึ่งสังกัดกัมพูชาเนี่ยสำคัญมาก สำคัญมากนะฮะล่ามเนี่ยช่วยทำให้รายละเอียดถึงเวลาที่เป็นหลักฐานเนี่ยสามารถช่วย
สุขภาพแข็งแรงดี
นะฮะในการตีความในทางกฎหมายระหว่างประเทศได้ทั้งนั้นนะฮะล่ามสำคัญนะฮะเอาจริงแล้วประเทศจีนเนี่ยเขานิยมใช้ล่ามจะตายไปญี่ปุ่นก็นิยมใช้ล่ามจะตายไปโดยที่ผู้นำก็พูดภาษาอังกฤษได้แต่ว่าต้องใช้ล่ามที่ตัวเองไว้วางใจไม่ใช่ล่ามซึ่งเป็นคนของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นมือขวาฮุนเซนคอย
ครับ โอเคค่ะ บอกว่าวันนี้ได้คุยกับพี่ทวด เรื่องชายแดนบอกว่า ก็เข้าใจตรงกันว่าทางท่านฮุนเซนและทางจีน ก็อยากให้สองประเทศสงบสุขค่ะ មិន គាត់បាននិយាយ ជាមួយ ខ្ញុំបាទ សន្តាគារ ហើយ បាន ចែក ភាពគ្នា ខ្ញុំ ហើយនឹងបាន
ประสานทุกเรื่องให้เนี่ยนะฮะข้อที่4คือการเรียกแม่ทัพภาคที่2ว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามเทคนิคในการต่อรองที่ฟังไม่ขึ้นพูดถูกนะฮะอันนี้ฟังไม่ขึ้นคือในชีวิตส่วนตัวเนี่ยการที่คุณด่าพวกเดียวกันให้คนอื่นฟังเพื่อให้คนอื่นมีความรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันกับคุณเนี่ยอันนั้นทำได้แล้วก็ทำกันอย่างแพร่หลายในชีวิตประจำวันส่วนตัว แต่ว่าในทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในลักษณะนี้เนี่ยการที่ไปด่าทอทหารไทยว่าทำเป็นเท่อะไรเงี้ยมันเสียหายมันไม่ใช่แค่เสียหายต่อความรู้สึกนะฮะเอาจริงๆแล้วผมเชื่อว่าผู้ใต้บังคับบัญชาในรอบนี้เขาบอกว่าเข้าใจได้เนี่ยผมมั่นใจเลยว่าลึกๆเนี่ยนะฮะทหารเขาก็เชื่อผู้ใต้บังคับบัญชาในรอบนี้ที่บอกว่าไม่ติดใจอะไรเงี้ยซึ่งเขาไม่มีสิทธิ์ติดใจผู้บังคับบัญชาไงแต่ประเด็นก็คือว่าถามว่าเขาเชื่อไหมว่าที่พูดออกมานั่นไม่ใช่มุกนั่นคือสิ่งที่นายกคิดอยู่จริงอ่ะ ผมคิดว่าลึกๆเขาก็มองอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นปัญหานะครับอย่างไรก็ดีก็อ่านฉบับเต็มได้นะครับใน BBC นะครับอันนี้ นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่วันนี้ดีแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ภาพปรากฏชัดว่าทางการกัมพูชาเข้ามาขุดสนามเพลาะแล้วก็รุกล้ำเข้ามาเสร็จแล้วทางการไทยส่งชุดเล็กเข้าไปตรวจแล้วเกิดปะทะกันแล้วไทยนั้นยิงเพื่อปกป้องตนเองแล้วทางการกัมพูชาเนี่ยเสียชีวิตไป1คนเนี่ยหลังจากนายกทราบเหตุการณ์นั้นนั่นคือเวลาที่นายกรัฐมนตรีควรที่จะลงพื้นที่ที่ลงพื้นที่ในวันนี้ช้าไปมากกว่า2อาทิตย์คือผมไม่อยากตำหนินะแต่ว่าผมคิดว่าเรื่องนี้มันจะต้องพูดไว้ให้เป็นบรรทัดฐานคือถ้าเกิดมีเหตุการณ์ในลักษณะนั้นซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็เริ่มเป็นข่าวมาแล้วก็ทุกคนทราบตั้งแต่วันศุกร์ที่30พฤษภาคมเนี่ยเช้าในวันรุ่งขึ้นวันเสาร์ที่31พฤษภาคมนายกรัฐมนตรีควรที่จะลงพื้นที่ให้กำลังใจทหารไทยแล้วมันอีเวนต์ซึ่งนายกจัดในวันนี้ที่ลงไปที่อุบลราชธานีหรือมีคนจัดให้นายกรัฐมนตรีแล้วก็จะได้มีโอกาสได้รับการต้อนรับโดยแม่ทัพภาคที่2เนี่ยอีเวนต์วันนี้ควรจะมีขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ที่31พฤษภาคมโดยที่ไม่ต้องให้มีใครบอกก็คือนายกต้องสั่งเองเลยบอกว่า พรุ่งนี้ลงตรวจพื้นที่แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ไม่มีอะไรมากเพื่อให้อย่างน้อยทั้งสังคมแล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่ซึ่งรับผิดชอบเนี่ยรับทราบว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยลงมาแล้วก็มาตรวจสถานการณ์ดูมารับการบรรยายสรุปผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นความผิดพลาดในแบบที่คือโทษทุกคนได้เลยซึ่งอยู่ที่ทำเนียบโทษทั้งนายกโทษทั้งทีมงานโทษทั้งรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องโทษทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นที่ปรึกษาระดับสูงๆอิชชูก็คือว่าการที่มีเหตุการณ์แล้วเป็นข่าวตั้งแต่ย้อนกลับไปนู่นวันที่29และ30พฤษภาคมเนี่ยถ้าเป็นนายกปกติคนอื่นไม่ว่าจะในประเทศใดก็ตามถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยวันถัดไปเนี่ยบินลงตรวจแล้วคือวันนี้ที่ลงพื้นที่เนี่ยช้าไป20วัน ผมไม่ได้มาบอกให้คุณแพทองธารออกนะฮะเพราะว่าพูดตามตรงเอาจริงๆนะมันไม่ใช่หน้าที่ผมที่มานั่งไล่นายกคนไหนออกผมรู้สึกว่าหลายคนที่ทำงานแล้วบกพร่องเนี่ยคุณก็แค่ทำให้มันดีขึ้นก็จบคือการสร้างสิ่งที่เป็นกำลังใจแบบที่ชัดต่อหน้าสาธารณชนชัดต่อผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วก็เป็นการส่งสัญญาณไปถึงอีกฝ่ายอย่างชัดเจนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำตั้งแต่วันแรกเพราะฉะนั้นพอทราบตั้งแต่ 29 30 อย่างช้าคือวันเสาร์ที่ 31 ลงพื้นที่ควงผบ.ทบ.ลงแล้วก็แม่ทัพภาคที่ 2บรรยายสรุปสถานการณ์ให้ทราบไม่มีอะไรมากเลย อีเวนต์วันนี้มันกลายเป็นโชว์ และที่ผมพูดอธิบายเมื่อกี้นี้ไม่ใช่มาตรฐานในการทำงานของนายกที่เก่งอะไรนะฮะที่ผมอธิบายเมื่อกี้นี้คือมาตรฐานแบบขั้นต่ำนะฮะธรรมดานะฮะแบบที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ ผมคิดว่ามันมาถึงจุดที่อะไรรู้ไหมฮะมันเป็นปัญหาในสังคมเหมือนกันเราเจอ normalization ของนักการเมืองซึ่งคุณภาพต่ำ expectation มันเลยไม่มี มันเหมือนกับว่าให้ท้ายกันอวยกันไปมาจนในที่สุดเนี่ยนะฮะโดยคุณภาพในการทำงานเนี่ยเหมือนกับว่าพอแย่ก็มีการพูดกันว่าก็มันเป็นอย่างเงี้ยเอาไง นะอย่างพรรคร่วมเนี่ยนะฮะใช้เวลาคิดเรื่องซึ่งควรที่จะสามารถคิดได้ในระยะเวลาเพียงแค่5นาทีผมไม่เข้าใจเวลาพรรคร่วมเขาอ่านแถลงการของภูมิใจไทยเนี่ยเขาไม่เห็นเลยเหรอว่าภาษาที่ภูมิใจไทยใช้อ่ะมันเต็มไปด้วยคำว่าเกียรติยศศักดิ์ศรีเกียรติภูมิอ่ะพรรคร่วมไม่เห็นด้วยเหรอ ทำไมคุณใช้เวลาในการประชุมเรื่องนี้ล่อเข้าไปประมาณ10 ชั่วโมงเมื่อวานนี้เลยคุณยังคิดไม่ได้ยังมีลีลาอยู่อ่ะ เหลือเชื่อจริงๆ โอเคฮะ